โอเคครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดน้องกล้าหาญนะครับ ก็มีโค้ดมาใหม่นะครับ เป็นโค้ด หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกกวาดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยครับ ขั้นตอนการเติมนะครับ ไปที่ขีดสามขีดด้านบนครับ แล้วกดคำว่าคูปองนะครับ โอเค พอเข้ามาในหน้าเว็บนะครับ นี่ครับมันเขียนว่ากรอกรหัสคูปองนะ อ่ะ ข้างบนจะเป็นอ่าบัญชีของเรานะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็นรหัสคูปองนะครับสิบหกหลักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ อ่ะ โอเค โอเคครับ ก็กลับมาสู่หน้าเกมนะครับ ก็ไปที่กล่องจดหมายครับ อ่ะ นี่ครับมันเขียนว่าครับ สุขสันต์วันเกิดปีที่สิบสองของคุกกี้กล้าหาญนะครับ ก็น้องกล้าหาญนะครับ ก็อยู่กับเรามา สิบสอง ปีแล้วนะ ตั้งแต่อ่าคุกกี้รัน อ่า เมื่อก่อนนะครับ อ่ะ เราก็รับกันเลยนะ นี่ครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูกกวาดนะครับ เป็นลูกกวาดขวดนะครับ โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ